พามาดูนะครับสินค้าที่เข้ามาวันนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สินค้าที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับที่มีขนาด สิบห้าทับสิบหก ที่มีขนาดใหญ่กว่าของเดิมนะครับ ใครที่ไปเปลี่ยนหวีสองชั้นมาก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ว่าเดิมๆมันอาจจะเหยียบแล้วแข็งนะครับ วิธีการแก้ก็ เป็นการเปลี่ยนแม่ปั๊มคลัตช์ล่างให้โตขึ้นฝ่าของเดิมนะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันดีอยู่นะฮะแต่ทีนี้นะครับของที่มาวันนี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ อ่าสี่ยี่ห้อนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ D-Max ก่อนนะครับ ถ้า D-Max ตัวนี้จะเป็น D-Max ตัว วี จี เอส นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับ นี่เห็นไหมผมให้ดูนะครับนี่ฮะ เป็น D-Max ตัว วี จี เอส นะครับ เป็นแม่ปั๊มคลัตช์ล่างที่มีขนาด สิบห้าทับสิบหก นะครับ ก็คือ มีเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่ของขาดไป สักพักหนึ่งนะครับ แล้วส่วนตัวที่สองนะครับ ก็จะคือจะเป็น Mazda นะครับ เป็นตัว B บี ที ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้บางที รถรุ่นนี้บางทีอะไรนะครับ เวลาเราแต่งปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ แต่ว่าทีนี้ตรงไหนไม่มีนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับสำหรับแม่ปั๊มคลัตช์ล่าง บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ขนาด สิบห้าทับสิบหก นะครับ ส่วนลูกที่สามนะครับก็คือไททันนะครับนะฮะนี่นะครับ ไม่ต้องไปแปลงให้วุ่นวายนะครับ คือใส่ตรงรุ่นได้เลยนะครับ ก็คือมีขนาด สิบห้าทับสิบหก เหมือนกันนะครับนะฮะใครที่ตระกูลมิซูก็สามารถใช้ได้เลยตรงรุ่นนะครับ แล้วส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับที่เข้ามานะครับก็คือ Toyota Mighty X นะครับ ถึง ว่าจะเป็นรถที่ มีอายุที่ยาวนานแล้วนะครับ ก็คือเป็นรถในตำนานนะครับ เราก็มีบริการให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เราก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ Mighty X ขนาด สิบห้าทับสิบหก ไม่ต้องไปแปลงให้วุ่นวายนะครับ ใช้ ใช้ตรงรุ่นเลยจะดีกว่านะครับสำหรับ แม่ปั๊มขนาด สิบห้าทับสิบหก นะครับ ก็มีเข้ามาด้วยกันทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็จะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่าวันนี้อะไรที่มีเข้ามาเราก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูก่อนครับ เผื่อใครที่หาอยู่จะได้อ่าดูรู้แล้วว่ามีประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดเพื่อนๆนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ จะได้รับชมคลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งครับ